หม่ำเฮเอ็มแพ้ท้องหนักตั้งท้องหลานตาอีกคน น้องนาฬิกาจะได้เป็นเจ่เจ้แล้ว เมียหม่ำโพสต์คลิปดีใจได้สมาชิกเพิ่มครับ มดจ๊กมกภรรยาสุดเลิฟของหม่ำตลกซุปตาชื่อดังครับโพสต์คลิปดีใจได้หลานตาหลานยายเพิ่มอีกคนพร้อมแคปชั่นว่า หลานยายกับตามาแล้วดีใจสุดๆสมาชิกใหม่ของวงคำเหลา ตอนนี้สามเดือนนิดหน่อยอีกไม่กี่วันก็รู้ว่าค่ะหรือครับยาย ขณะที่เอ็มบุษราคัมลูกสาวโพสต์คลิปกับน้องนาฬิกาลูกสาวคนโตครับและกอล์ฟสามีและคลิปอัลตราซาวด์ทายาทคนล่าสุดพร้อมแคปชั่นยาวเล่าเรื่องตั้งท้องลูกคนที่สองด้วยว่า อยากได้อะไรต้องได้ว่าจะอุบอิบไว้อีกสักพักแต่ไม่ไหวละแพ้ท้องจนน้ำหนักลดฮวบตาโหลหมดแล้วประกาศแก้เคล็ดเลยละกันวงเล็บเคยแพ้ท้องหนักตอนน้องนาฬิกาพอประกาศว่าท้องอาการแพ้ท้องหายไปเลยหวังว่าวิธีนี้คงยัง work อยู่ baby number two มาตั้งแต่ตอนไปเที่ยวฮ่องกงเมื่อสิ้นปีแล้วแต่ไม่ได้เอะใจอะไรปวดท้องหน่วงๆเหมือนจะเป็นปจดด้วย แล้วก็มีเลือดสีน้ำตาลออกมา ใจคิดว่าเฮ้อเมนมาอีกแล้วไม่อยากเป็นเมนเลย วงเล็บเวลาให้นมลูกจะไม่มีปจดนะคะแล้วแต่ฮอร์โมนของแต่ละคนด้วยค่ะ เพราะก่อนจะปล่อยมีน้องก็หยุดให้นมเจเจไปแค่ไม่กี่วันเอง แล้วตอนไปเที่ยวน้องนาฬิกาก็ติดแม่หนักมากไม่เอาใคร ป๊าป๊ายังไม่เอาอ่ะ ยังแซวกันเล่นๆกับสามีอยู่เลยว่าหรือน้องจะมาแล้วเพราะนาฬิกาห่วงแม่มากแต่ก็ไม่คิดว่าจะพูดเล่นแล้วเป็นจริง จนกระทั่งกลับไทยแล้ว plan ไว้ว่าจะไปทำสวยชุดใหญ่ก่อนมีลูกคนที่สองก็เลยคิดว่าเออเออตรวจก่อนไปทำสวยละกันปรากฏว่าขึ้นขีดเดียวก็เลยจะหยิบไปทิ้งและก็ปรากฏว่าเห็นอีกขีดจางๆฝันทำสวยสลายไปในพริบตาสงสัยลูกไม่อยากให้ทำ คนที่สองต่อไม่รอแล้วนะไหนๆก็เหนื่อยแล้วก็ให้มันสุดๆไปเลยร่างพังแล้วก็ให้พังทีเดียวจะได้ซ่อมทีเดียวเลย plan ไว้ว่าอยากมีลูกไล่เลี่ยกันอายุไม่ห่างกันเพราะจะได้ใช้ของด้วยกันได้เป็นเพื่อนกันได้ที่สำคัญไม่อยากให้นาฬิการู้ความไปมากกว่านี้แอบกลัวว่าลูกคนโตจะน้อยใจแล้วไม่รักน้อง ทุกวันนี้ให้นาฬิกาหอมท้องทุกวัน แล้วบอกว่าน้องอยู่ในนี่นะหอมน้องก่อนมาดามก็จะเอาหน้ามาซุกมันมีความสุขในหัวใจมากๆสำหรับคนเป็นแม่ ไปก่อนนะไปอ้วกก่อน แฮชแท็ก gmplustwo โดยมีแฟนคลับครับเข้ามาแสดงความยินดีด้วยกันเป็นจำนวนมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตาม super star dara เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดการอัปเดตข่าวสารของวงการบันเทิงแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันครับ